อ๋อ น้องสาวลาวตินี่ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ตามสบายน้องสาวลาว ใช่แล้ว สาวลาวหมู่เฮาเลยนี่ คนละคนกับของหมู่โตเลยนี่ เออ บ่ ดวงพร สวัสดีค่ะ ทักทายกันเด้อจ้าเด้อ เปิดละไปดวงพร ป้าว่าบ่ได้เปิดแล้ว คันเปิดมันต้องมีตัวเอด เวลาสิขึ้นไลฟ์ก็เปิดจังซี่ ถ้าไลฟ์แนวตั้งมันบ่มีโคเข้าดอก บัดเวลาเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังมันจั่งสิเห็น คันไลฟ์แนวนอนมันจั่งมี เข้ามามันต้องพ้อเลย ตัวนี้ไลฟ์แนวตั้ง มันถนัดแนวตั้งล่ะแม่ แนวนอนมันบ่ถนัดแล้ว มันลืมสูตรล่ะ เวลาแนวนอนเปิดสร้างรายได้ก็ยากกว่า เฮ็ดบ่เป็น กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์ มีอยู่จ้าละว่า อ๋อ พระอาจารย์เราเห็นอยู่แล้วว่า หลับเพิ่งตื่นมาสั่น บางพรว่า อ้าว นอนพักผ่อนนะ เป็นบางช่องจ้าป้าควร อ๋อ จ้า จ้า จะข่อยบ่เห็น ข่อยบ่หาไผ ข่อยก็บ่เห็น คันแนวนอน โอ้ คันแนวตั้ง คันแนวนอนข่อยจั่งเห็น มันเป็นนำโทรศัพท์ได้ ได้ยินเขาเว้ากันอยู่ได้ แต่ข่อยเข้าไปบ่เห็นพ้อคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ทักทายกันเด้อจ้าเด้อ น้องสาวลาวก็สวัสดีทุกบ้านนะคะ สาวลาวคนเห็นงาน ตามสบายเด้อจ้าเด้อ น้องสาวลาว
มันลมมันบ่ฮ้องหรอก
มื้อนี้มาซอยเกาะ มื้อนี้มัน มื้อนี้ป้าควรมันมาซอยเกาะ เพื่อนเพิ่นไปเอาเกาะมา เจริญพรทุกบ้านจ้า จากพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์บ้านเจ้าเขาตำสาดคือบ้านข่อยบ่ ทางพี้เขาก็ตำขายกันเป็นแถวล่ะ หากบ่ค่อยได้ไปนำเพิ่นดอก มันฮ้อนแดด เขามาโป่งไว้จั่งซี้ได้เฮ็ดอยู่ คันสิให้ไปเอาอยู่ป่านั่นบ่ได้ไปเอาดอก ฮ้อน เทิงฮ้อนเทิงปิ้ง ปิ้งก็หลาย
เอาก่อนนี่เขาให้ไปเอาแต่เช้า
ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีครับ คุณทำอะไรกัน สบายดีครับ จากโคราช FC บ่จ้า FC จากโคราชบ่ซอยกอจ้าซอยกอตำศาสตร์ซื้อจังไดเนาะจ้ะเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าควรคนรักเกษตรนะคะ ดูจากโคราชชัดเจนดีมากขอบคุณค่ะ
ได้บ่มีโหคนทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศละ สวัสดีแม่อาวบองประโอนทุกท่านนะคะ บ่ฮู้เรื่องดอกขมิ้นฮู้เท่านี้ละ
ปุ๊บปุ๊บเนี่ย
กุ๊บกุ๊บคะเนี่ยนี่หมายความว่าจังไดเธอ
ทุกคน
สวัสดีบองประโอนกุ๊บกุ๊บคะเนีย สาวไหมละว่าแล้วคนสุรินทร์ <laughs> สาวปีใหม่แล้วคนสุรินทร์ แต่ป้ากะคนรัตนบุรีบ่มีเขมรพอตับดอก มีแต่ซวย ตาย่านเนาะย่านหยังเยอะดวงพร ตาย่านเนาะปิ้งแม่ว่าจันโอ้ศาสตร์มันแล้ว หนุ่มหน้ามนคนรอสวัสดีค่ะ มาสร้อยเกาะสร้อยแน่นี่สร้อยเกาะ หนุ่มหน้ามนไม่ได้ขึ้นหรือว่าป้าไม่เห็นหลายวันแล้วเด้อ เราไม่ได้เจอกัน คิดถึงคิดถึงนะ ไม่เจอกันหลายวันแล้ว ช่วงนี้ป้าก็สะเดิดสะเดิดนำ ไปทั่วทีป หนุ่มยา หนุ่มยา ยังนอนเนาะ ต้องพรเพิ่นว่ายังนม ขอบคุณเด้อค่ะผลสาวไม้ก็เห็นแต่โกงดาก